สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะว่าเราก็สู่เกมนะครับกับ มาของไม้ฝัดของผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า เป็น mod เอ้ยไม่ใช่ mod ไม่ใช่เป็น mod แหละ เป็น mod บ้านนะครับ เอออาจจะตกข่าวหน่อยนะครับ อยากก็ก็อยากมารีวิวแหละแต่ผมไม่รู้จะหา mod ได้ทางไหน ก็เอา mod เก่าๆมากันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือหลายคนก็รู้แล้วแหละนะแต่ผมไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ย นะครับ อันนี้เป็น ทำให้ตอนสร้างอาจจะแหลกหน่อยนะครับ โอเค แต่หลังก็จะเป็น อันนี้ ก็เป็นปกก็เป็นเหมือนเดิมมาแหละนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะครับมันแต่ทราบวิธีวิธีการลงนะเข้าไปนะครับ Launcher อ่าเปิดสองอันนี้ครับ ให้เรา ให้เรากด delete ไปแล้วกด inform นะครับถ้าจะเปลี่ยนบ้าน ให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ mod บ้าน ให้จะเอาเป็นอะไรครับ จะเอาเป็นอะไรก็เลือกเอานะ เอาเป็น Big Wood เราก็เลือก Big Wood ครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะดูเหมือนค้างๆนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็รอไปแล้วแล้วก็กดออกไปเลยครับ กดไปที่ ไปที่หน้าหน้าหน้าจอของเกมมาครับ มันจะขึ้นมาที่หน้าจอของเกมมาครับให้เลย แล้วรอไปสักพักนึงนะครับ มันจะดำมันจะดำจอจะดำนะฮะเราจะมีพวงกุญแจอยู่ นะครับ โอเคพอได้แล้วนะ กด play ครับ แต่สเก็ตถ้ากด play จะกดไม่ได้นะครับ ต้องให้รอสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ค้างเรือแล้วครับ ไม่ใช่ค้างหรืออะไรหรอกครับ ตัวเกมมันกำลังจะโหลดอยู่ใน โอเคต่อหลังต่อไปนะครับ จะเป็นหลัง Big Wood จะเป็นฟาร์มอันนี้มันฟาร์มเฮาส์นี่หว่า แต่ Big Wood เราไปไหนอะ แล้วก็ช่างมันเถอะนะครับ นะอุ้ยตอนนี้ผมอยู่ในเบนเทนนะ มันอาจจะ โอ้ เฮ้ย ไม่อยู่จะแพ็ค สักครู่อะ โอเค น้องเมย์นี่ฮะอยู่ในเกมนักเทอร์เย อืมโอเคครับ จะสร้างเมื่อไหร่ก็กด ตรงที่จุดที่เราจะสร้างไปเลยนะครับโฆษณาบางอย่าง ไปเลย รอครับรอ ก็จะหลังจากนั้นก็จะลื่นเลยนะครับ ตอนแรกอาจจะค้างๆอะ โอเคครับนี่เป็นบ้านของเรา นะครับ โอเค อ๋อติดเลยนะมันติดเลย
ไอทีวีอยู่
อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสวยมากเลย นะ
ผู้ชายคนนี้ทำไมมีเสน่ห์อย่างนี้
โอเคการลงก็ปกติเลยนะครับ อ่าเราก็จะไปเอาอันต่อไปเลยนะ
ผมเชื่อว่าป๋าเทพก็เป็นพิธีกร
เออมิกามอด
ใช่
สองอัน
ชอบ
ดีไปครับ
ชอบมากชอบมากนะคะแล้วก็ติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็
แล้วก็อินฟา ดาวน์โหลดมอดบ้าน จะเอาเป็น
เวลาที่ร้องเพลงแล้วปั๊บเนี่ยคุณเสกจะมีช่องเสียงเป็นของตัวเอง
arena arena น่าจะเป็น arena ที่ที่เป็น ที่แบบสู้กันใช่ไหม arena อันเนี้ย
ซึ่งเวลาที่เรา ฟังศิลปินแล้วปั๊บเนี่ย
น่าจะใช่นะครับ
คนที่จะเป็นนักร้องเนี่ยจะต้องมีความเป็นเอกลักษณ์
โอเคน่าจะใช่ arena
เมื่อเราฟังในวันนั้นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โห
โอเค
อยากให้เขาเกิดอะอยากให้เขาอยู่อยากให้เขาสร้างงานไปเรื่อยๆซึ่งในวันนี้พอเวลาเรามาเห็น
ค้างอีกแล
ผู้ที่มีความชื่นชอบในสิ่งเดียวกันเนี่ยนะคะและยิ่งฟังคำพูดจาก
้วโคตรรำคาญเลยนะ ไม่ได้ค้างเลยมันแบบจอมันจะดำนะครับ
ตัวศิลปินเองที่บอกว่ามีความรู้สึกซาบซึ้งเนี่ย
บางบางคลิปอาจใช้คำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คำว่าซาบซึ้งเนี่ยมันคือที่สุดอะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่
เนื่องจากมันอดไม่ได้จริงๆที่จะใช้
ชื่นชม มาก
คำคำนั้นคำคำนั้น อ่า อารีนาต้องไปไกลๆหน่อยครับมันน่าจะใหญ่พอสมควร โอ้ย เอ้ยสร้างแล้ว โหลดขึ้นโอ้โหโหลดขึ้นมาดีเลย โอ้ย arena นี่เหรอ arena อ๋อหูอย่างใหญ่อะครับ เป็นสถานที่ที่ปะทะ สู้กันละมั้ง หาทางเข้าก่อน ทางเข้าทางนี้ เอาทางเข้าไปทางไหนอะ ทางเข้าอยู่ไหนอะ ไม่มีทางเข้าหรอกเหรอ อ๋อจะเป็นประตูอย่างนี้นะครับ อย่าหาทางเข้าอ่ะมันจะอยู่ทางไหนเนี่ย มันจะเป็นที่สู้กันนะครับอารีนานะ แล้วก็มาปะทะกันได้นะครับ อาลิงมอสจะอยู่ด้านล่างเลยละกันนะครับตรงนี้ก็ว่างแล้วตอนเนี้ย เออเรานี่ควายเอง นะ เออ นี่เมื่อกี้มันอะไรอะ โอ้สุดยอดเลย อู้มี spider เกิดด้วยนะฮะ สงสัยท่าทางบ้านจะมืดนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรเลย นะ ให้เรามา เอาของไว้กันเองแล้วกันนะลิงก์โหลด mod จะอยู่ ด้านล่างคลิปเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย